สวัสดีครับ ภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่นั้นคือผลพยากรณ์ลานีญาล่าสุดนะครับ ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองในวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนี้จะเห็นว่าค่าความน่าจะเป็นนะฮะในการเกิดปรากฏการณ์ลานีญายังแรงไม่ตกนะครับพี่น้องแรงไม่ตก กลางเดือนนี้ก็ขึ้นมาแตะระดับร้อยละ 93 เลยทีเดียวเห็นไหมครับ ตามกราฟแท่งสีน้ำเงิน แล้วก็มีแนวโน้มลากยาวไปจนถึงมกราคม 2566 โดยคาดหมายว่าปรากฏการณ์เอนโซในฝั่งลานีญานี้จะกลับเข้าสู่เฟสกลางหรือระดับปกติฮะในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ตามกราฟแท่งสีเทาที่แสดงอยู่นะเห็นไหมครับพี่น้อง ทั้งนี้การคาดหมายระดับอุณหภูมิน้ำทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอเมริกาใต้นะฮะที่อยู่ทางฝั่งด้านขวาของประเทศไทย ก็หรือเขาเรียกย่อๆว่าค่า SST นะฮะจากสำนักพยากรณ์ประจำประเทศต่างๆทั่วโลกร้อยละ 99 ให้อุณหภูมิน้ำทะเลในเดือนนี้ยังคงมีแนวโน้มติดลบนะฮะติดลบลงที่ 1 ถึง 1.5 องศา นั่นก็หมายความว่าอะไรครับพี่น้อง นั่นก็หมายความว่ากำลังการพัดของลมค้าตะวันออกที่ล่องมานะฮะที่ล่องพัดมาจากละติจูดที่ 30 องศาเหนือขึ้นไป แรงยังเหลือนะฮะหรือยังคงพัดแรงกว่าปกติฮะกว่าธรรมดาทำให้กระแสน้ำร้อนน้ำอุ่นที่ถูกแสงแดดแผดเผาบนพื้นผิวน้ำทะเลแปซิฟิกยังคงวิ่งไหลไปตามแรงการพัดของลมค้านะฮะ พัดไปไหนล่ะครับก็มากองรวมกันอยู่ด้านซ้ายมือของพี่น้องคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่ตามแนวลูกศรสีแดงนะฮะเห็นไหมครับ ดังนั้นความชื้นความร้อนที่เข้ามานะฮะที่เข้ามากองรวมอยู่ทางฝั่งซ้ายก็จะทำให้อากาศยกตัวดีขึ้นนะฮะให้มีฝนตกต่อเนื่องก็จะแรงไม่ตกเล่นเช่นเดียวกันนะฮะจากอะไรครับจากแนวลมคู่ขนานตะวันออกที่พัดมาสอบบ้านเราวันสองวันที่ผ่านมานี่เองฮะเมื่อน้ำร้อนน้ำอุ่นมากองสุมทางด้านซ้ายก็จะส่งผลให้น้ำเย็นทางด้านล่างพื้นน้ำทะเลที่ไม่โดนแดดส่องล่องไหลกลับไปอยู่ทางฝั่งขวาหรืออเมริกาใต้เป็นส่วนใหญ่ส่งผลให้น้ำทะเลฝั่งขวาเย็นต่อเนื่องต่อไปอีกนะครับตามลูกศรสีน้ำเงินฮะ และกราฟเส้นที่แสดงค่าติดลบของอุณหภูมิน้ำทะเลหรือค่า SST ที่พี่น้องเห็นข้างต้นนั่นเองนั่นคือที่มาที่ไปที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาเนี่ยครับพอเข้าใจกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาใหม่ซึ่งภาพถัดไปนะจากภาพถัดไปเป็นข้อมูลของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอาเซียนออกรายงานว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ฮะแต่กลางเดือนไป3สำนักพยากรณ์หลักอย่าง NCEP นะ NCEP หรือตัวย่อก็คือ NCEP นะฮะ ตรงด้านซ้ายสุด UK Met Office และค่ายยุโรปอย่าง ECMWF ที่เราส่องโมเดลเขาอยู่ทุกวันนี้ทางขวามือสุดนะฮะทั้ง3สำนักนั้นคาดการปริมาณฝนค่อนข้างนะฮะ ใกล้เคียงและก็สอดคล้องกัน โดยระบุว่าในเอเชียอาคเนย์รวมถึงประเทศไทยบ้านเรานั้นจะยังคงมีปริมาณฝนตกมากกว่าค่าปกติเห็นไหมครับพี่น้องสีเขียวๆนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องดูด้านล่างฮะอย่างแถบประเทศอินโดนีเซียสิครับเขียวเข้มปีเลยทีเดียวปลายเดือนนี้บ้านเขาคงจะท่วมอ่วมอรไทยไปตามฟอร์มนะครับซึ่งเมื่อนำแผนภูมิปริมาณคาดการฝนทั้ง3สำนักมา summary นะมาถัวมารวมเฉลี่ยกันเนี่ยครับภาพก็จะออกมาแบบที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับดังนั้นกลางเดือนถึงไปถึงสิ้นเดือนตอนบนของประเทศไทยของเราก็อาจจะต้องเจอฝนหลงฤดูต่อไปนะฮะสลับกับอะไรครับสลับกับลมหนาวฮะลมหนาวที่ลงมาแล้วเป็นแนวปะทะต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องการจากอะไรครับจากลมตะวันออกขนความชื้นเข้ามานั่นเองโดยฝนนั้นอาจจะตกชุกในภาคใต้นะโดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลางนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าแนวลมคู่ขนานที่ผมบอกพี่น้องไปเมื่อกี้มันจะวิ่งเป็นท็อปส่วนใหญ่จะวิ่งเข้าตอนบนกับตอนกลางนะฮะในปลายเดือน ก็อาจจะอะไรฮะพอถึงตอนกลางก็อาจจะเป็นพื้นที่ทางผ่านของหย่อมโลหรือพายุหมุนเขตร้อนได้นะฮะเอาไว้ติดตามกันครับอาจจะมีแบบนั้นกลับไปดูสภาวะอากาศและเส้นทางฝนในวันนี้กันครับพี่น้องมองภาพทางด้านซ้ายมือก่อนสำหรับโมเดลพื้นลมมรสุมล่างนะฮะมรสุมล่างชั้น 1.5 กิโลเมตรหรือ 850 เฮกโตปาสคาลนี่ครับหอบความชื้นความร้อนเข้ามาเติมในพื้นที่วันนี้ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ยกตัวเป็นแนวเสยขึ้นเขาเรียกว่าแนวท็อปนะฮะผ่านด้านตะวันตกภาคเหนือภาคกลางอีสานล่างด้วยกำลังปานกลางโดยมีกำลังแรงขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะฮะเพราะแนวลมนั้นถูกเหนี่ยวนำพัดสอบเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลอันดามันด้านซ้ายมือของประเทศนะฮะตามแนวลูกศรสีดำโดยที่พี่น้องมองด้านบนประเทศนะฮะมองข้างบนตรงภาคเหนือของประเทศก่อนนะฮะวันนี้ความกดอากาศสูงเริ่มถอยลงไปไกลนะเริ่มถอยขึ้นไปไกลนะฮะซึ่งจะเห็นเส้นไอโซบาเกณฑ์เย็นระดับ 1,014 ขึ้นไปนะฮะไหลเลยออกนอกชายแดนภาคเหนือไปแล้วนะครับเหลือไว้อะไรครับเหลือไว้เพียง 1,010 ถึง 1,012 ในช่วงบ่ายดังนั้นวันนี้นะครับบ่ายไปภาคเหนือตอนบนนอกจากลมมรสุมที่เติมความชื้นเข้ามาวันก่อนแล้วครับวันนี้ก็จะเกิดแนวปะทะนะคือจะมีฝนจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเพิ่มขึ้นโดยทั่วไปครับสำหรับพี่น้องภาคเหนือโดยในขณะที่ภาพด้านขวามือของทุกท่านคือการเคลื่อนของกระแสลมบน 500 เฮกโตปาสคาลขับเคลื่อนนำพาเมฆฝน วันนี้ตอนบนแม้พัดอ่อนลงกว่าเมื่อวาน แต่ทรงการพัดนะยังคงยกตัวเป็นทิศทางเดียวสามัคคีกลมเกลียวกับลมมรสุมล่างโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปพี่น้องจะเห็นพัดยกเป็นแนวท็อปด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะเนื่องจากว่ามันมีหย่อมอยู่ทางซ้ายนั่นเองตามแนวลูกศรสีเหลืองเมื่อลักษณะการเคลื่อนไหวของทรงลมคู่ขนานเป็นเช่นนี้ ก็จะยังคงทำให้อากาศกระแสอากาศยกตัวได้ดีส่งผลให้มีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะฮะก็มีความชื้นความร้อนในพื้นที่ที่มีความชื้นความร้อนเพียงพอนะฮะก็จะเกิดปรากฏการณ์แนวลมล่างพัดสอบกันและก็แนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นนั่นเองโดยในวันนี้ไปจนถึงวันหวยออกคือวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่16พฤศจิกายนขอให้พี่น้องโชคดีนะฮะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ใน บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะฮะภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะฮะแล้วก็อุบลราชธานีมีได้นะครับตามแนวชายแดนเพราะว่าลมบนยกท็อปถึงในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนทางลาวตอนบนนะฮะจากแนวปะทะเหมือนภาคเหนือของไทยนะฮะเหมือนภาคเหนือของไทยก็ตกได้ส่วนใหญ่ในแขวงบ่อแก้วหนองน้ำทา พงสาลีอุดมไซไซยบุรีและหัวพันโดยที่ภาคกลางของไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้นะฮะภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ก็แนวชายขอบหาดนะฮะชายขอบฝั่งนะฮะวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะครึ้มๆนะฮะแต่ตกได้ก็ยกตัวได้ดีก็แนวที่ลมบนมันพัดถึงนั่นเองจากการนำเมฆฝนจากอ่าวไทยก็คือชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดสำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังสตูลนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสคลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ